คำนวณแคลอรี่ออกมาได้นะคะ ประมาณ วันนี้นะคะจะมากินแล้วก็คำนวณแคลให้ทุกคนดูว่าถ้าเราจัดจานประมาณนี้นะคะ จะได้แคลอรี่เท่าไหร่ ซึ่ง Tiffany's Plate เนี่ยมันเป็นไอเดียการจัดจานนะคะ จาก influ คนหนึ่งหลักๆ แล้วก็คือเราสามารถที่จะเลือกนะคะวัตถุดิบที่เราชอบได้ แต่ว่าเขาก็จะแบบมีcombination ที่เขาชอบใช้บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นอ่ะเอา cottage cheese นะคะกินกับมัสตาร์ดแต่ว่าวันนี้พัดไม่มี cottage cheese นะคะพัดจะกินเป็นกรีกโยเกิร์ตแทน แล้วก็ที่เห็นเขากินมาประจำเลยก็คือไส้กรอกแบบประมาณนี้ มีอีกอย่างหนึ่งที่พัดเห็นเขากินแล้วพัดอยากกินตามมากคือ Heart of Palm ทุกคน แต่พัดไม่สามารถจะเปิดกระปุกนี้ได้ คือตัวนี้เขาบอกว่า ร้อย กรัมแค่ ยี่สิบสี่ แคล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคุมแคลก็สามารถ add ตัวนี้ได้ แครอทพัดใช้ครึ่งลูก อืมคำนวณแคลอรี่ออกมาได้นะคะ ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ แคล คือความจริงแล้วอะผักต่างๆอะแคลอรี่มันน้อยมากๆ มันให้แคลอรี่น้อยมีไฟเบอร์มีวิตามิน แต่ว่าตัวที่ทำให้แคลอรี่มันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือตัวไส้กรอก ไส้กรอกที่พัดใช้นะคะ พัดใช้ของ My Choice อันนี้พัดซื้อที่ท็อปพัดเลือกแบบที่มีฉลากโภชนาการ คือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรากินอะไรที่แบบมันไม่ได้แบบว่า healthy มากเป็นของแปรรูปอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆเราก็ดูอันที่มีฉลากโภชนาการ เราจะได้รู้ว่าเรากินแล้วเราได้เท่าไหร่สารอาหารประมาณไหน เพื่อที่จะเอาไป manage นะคะตัว macronutrient ทั้งวันของเราได้ ก็คือ หนึ่ง ชิ้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันมีมา สาม อันเนาะหนึ่งชิ้นมันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ แคล ซึ่งก็เยอะนะคะ แล้วก็ไขมันมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะกิน Tiffany's Plate แต่ว่าให้มันแบบแคลอรี่น้อยลงอ่ะ ก็อาจจะเปลี่ยนตัวไส้กรอกหรือว่าอาจจะแบบไม่ add ไส้กรอกเพิ่มนะคะ แล้วเราก็กินไส้กรอกนะคะ อันที่แคลเยอะที่สุดในจานนี้ อืม